สวัสดีค่ะพี่น้องมากิน <laughs> ยำแซลมอนจ้ะ ยำแซลมอนสดๆนะคะ ก่อนอื่นแม่นางโฮบีขอ คารวะ ท่านจอมยุทธทุกคนที่เข้ามาดูด้วยน้ำจันจอกนี้ มาได้จ้ะ อืม มาน้ำยำข่อย ช่ำๆจ้ะพี่น้องช่ำๆ อืม ผักด้วยคือ อืม อืมลืม อืม อืม ใส่วาซาบิสักหน่อยเพื่อความซ่า อืม ใส่ว่าเขา <laughs> ใส่วาซาบิเข้าไปแล้วเลิศเลิศพี่น้อง หินขึ้นดังเลยจ้าแซ่บ อืม มันอย่างพี่น้อง ตามั่วค่ะมั่วตา จ้องเสีย เดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวบ่ใครเห็นเจ้าของบริษัทในคลิป ถูกเต้นน้อยหลายมันสิล่ะพี่น้อง มันธรรมดาเนาะ <laughs> เคี่ยวโกแต่น้อยหลาย <laughs> สงสัยถึกเส้นตาบอด <laughs> ถึกเส้นตาฟางมั้ง ผู้ไส้ถึกเส้นตาสร้างมั้ง อืม ถ้าอีเมลข่อยฮู้ว่าข่อย ถึกแต่น้อยนี่ เราก็สิตีไว้ข้างนอก <laughs> เพราะว่าคนคนผู้เฒ่าสมัยก่อนพี่น้องเพิ่นบ่ได้โอลูกเด้พี่น้อง จะเฮ็ดเฮ็ดหยังถูกเฮ็ดหยังผิดก็สร้าง ตีไว้ก่อน ข่อย ไปคั่วมังงิ้ว แลกหนังยางแลกขี้กระเจียมสมัยตะกี้ไปคั่วในสวนปลาเพิ่นน่ะ คั่วไปแล้วควันมันค้างอยู่ทั้งต้นมังงิ้วมันว่า หมูกับคั่วไปอีกมันถึงหน่วยคั่วกันหน่วยแห้งที่บ่โลนน่ะ ชี้ฟ้าไปแลกขี้กระเจียม ไปเจ็บปะทะเนี่ย ย่างไปเจ็บแล้วอันควันที่มันค้างกลับโลนลงมาใส่หัวข่อยแตกพี่น้องแตกเลยบ่ได้เย็บจะเป็นห้อยเป็นอยู่ บ่กล้าไปบอกแม่ ยังเป็นแผลเป็นอยู่คันเย็บก็สิบ่เป็นดอกแผลเป็นบ่กล้าไปบอกแม่ว่าหัวแตกเด้ คนสมัยก่อนนี่ไปบอกว่าหัวแตกล้มหรือว่าขี่จักรยานล้มหรือหยังก็ช่าง อีเพิ่นบ่ได้โอ้เฮาเดะจ้ะเพิ่นตีซ้ำพร้อม นั่นเด้อ <laughs> ด้ามเสียมได้ฟาดเอาด้ามเสียมฟาดเฮาตืมแทนที่จะแบบว่าโอ้เจ็บหม้องใดล่ะไปนี่ใจจะพาไปหาหมอไปอนามัยบ่บ่มีจ้ะ ผู้เฒ่าสมัยก่อน มึงไปเฮ็ดหยังมาจนหัวเขาแตกจังซี่ <laughs> บ่ไม้คานกับด้ามเสียมจ้ะ ฟาดโลดโอ้ย ข่อยใหญ่มาย้อนย้อนไม้คานกับด้ามเสียม <laughs> บ่เคยโอ้ลูกจักเทื่อ เด็กน้อยสมัยก่อนเขาเลยย้านว่าเวลาเขาเป็นหยังมาเขาบ่กล้าบอกพ่อกับแม่เขาย้านถูกตีซ้ำ ซั้นมันชั่วหลายโพด <laughs> มันมึน คันพ่อข้อยก็สิเป็นอั่นคันเบ็ดจ้ะอีพ่อน่ะ อีแม่สิเป็น ไม้คานกับด้ามเสียมอีพ่อคันเบ็ดจ้ะคันเบ็ดกับพระอีโต้พ่อข้อย <laughs> หลบได้ก็หลบหลบบ่ทันก็ <laughs> อะไรเดชธรรมดาไอ้ดาบบินอะ <laughs> ฤทธิ์ดาบวงพระฤทธิ์ดาบวงอีโต้เลยล่ะมัน ข้อยก็สวมวิญญาณหมีเสียกระโดดออก <laughs> โดดออกโดดลงเฮือนเลยจ้ะเฮือนสมัยแต่ก่อนเป็นเฮือนสูงเนาะมีบันไดสี่หาสั้น เพราะสั่นถือกันฤทธิ์เดชอีโต้บินอีพอ ขนาดเลิกอ้ายข่อยเลิกโรงเรียนไปนะ อ้ายข่อยเตะบอลเนาะมื้อนั้นมีกีฬา ข่อยจำได้เลย <laughs> อ้ายข่อยเราก็อยากเป็นนักกีฬาโรงเรียนเนาะเราอยู่ปห้าปหกแล้วล่ะ <laughs> เราอยู่ปหกแล้วล่ะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเลิกโรงเรียนเราต้องให้กลับไปซอยพ่อแม่โลกาดำนาหรือว่าเฮ็ดอย่างอื่นที่เราซอยได้เนาะ <coughs> อ้ายข่อย <coughs> โอ้ย สงสัยอ้ายได้ยินแล้วอ้ายข่อยแล้วเลยไปเตะฟุตบอล เนาะนักกีฬาโรงเรียนเราอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลเนาะ กลับบ้านประมาณ กลับฮอดบ้าน ห้าโมงแลงหกโมงแลงโรงเรียนเลิกบ่ายสามบ่ายสี่เนาะ หกโมงแลงบ้านเราก็บ่ทันได้ค่ำเนาะ หน้าร้อน พ่อข้อยก็เซยบ่เป็นหยังเดะ คือบ่มีหยังเกิดขึ้น กำลังนั่งกินข้าวอยู่ พ่อข้อยลากไม้ไผ่มาแต่ไสบุซ้ำปี ฟาดอ้ายข้อยแหมอ้ายข้อยโดดแล้วเงินย่อยคือกันกับข้อยล่ะ แล่นไปพู้นน่ะบ้านปู่กับย่า ว่าเป็นหยังเลิกโรงเรียนแล้วคือบ่มาผู้เฒ่าเนาะ ลูกอยากเล่นกีฬา แต่คนสมัยก่อนน่ะเลิกโรงเรียนเราต้องกลับบ้านให้ตรงเวลา ซอยมอเอ่อซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียก ตุข่อยนั่งเงียบจั่งซี้ กินข้าว <laughs> ย้าน นั่งกินข้าวบ่ปากบ่เว้า พ่อข้อยนี่แปลก เวลาจะสอนลูกหรือตีลูก จะตีตอนกินข้าว จะสอนตอนกินข้าว ในวงข้าวในพาข้าว บัลลังก์อีพ่อแต่ว่าเลาตายแล้ว อีแม่ก็ตายแล้ว <laughs> เพิ่นจะสอนในพาข้าว บัดนี้เพิ่นก็จะเว้าเรื่องทุกข์ลำบากเป็นจั่งใดให้ลูกจั่งซั้นนี่ลูกกินข้าวไปข้อยกินข้าวก็บ่ลงพี่น้อง <laughs> ข้อยไห้ <laughs> พ่อข้อยก็เว้าแม่ข้อยเว้าสู่ฟังแต่กี้กูกูกับพ่อมึงน่ะแม่ว่าเนาะอีพ่อก็เว้าเออพ่อไปขุดดินรับจ้างขุดสระเป็นหลาเขาแต่กี้เขารับจ้างเป็นเป็นหลาขุดขุดสระใหญ่ๆหั้นนะเพิ่นบ่มีรถแมคโครจกสมัยแต่กี้ แม่ก็เริ่มดึงดราม่ามั้ง เงินจนเด้พี่น้อง แม่ว่ากับข้าวก็บ่กล้ากิน ย้านลูกบ่อิ่ม ให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียนก่อนเอาไว้แต่กินกับพ่อ แม่ต้องเอาข้าวไปส่งพ่อพู้น ทุ่งนาพู้นน่ะ อยู่บ้านอยู่ปากโคหนองคายเนาะ อีพ่อเลาไปขุดทรายอยู่พู้นน่ะวัดป่านารีดอกไม้ไปทางพู้นน่ะ อ๋อห้องหก แม่ข่อยบ่กินข้าว แม่ข่อยท่า ท่าข้าวไปส่งพ่อไปนั่งกินข้าวนำพ่อก่อนค่อยมาเพราะว่ากับข้าวมันน้อยข้าวมันน้อย ย้านย้านบ่อิ่มยามมื้อแลงมาแม่ข่อยก็บ่กินข้าวเดะให้ลูกกินอ่ายามพ่อไปไปดำไอ้ไปนั่นก่อนน่ะแต่ส่วนมากอะสิกินพร้อมกันนั่นล่ะ เพราะว่าต้องท่าพ่อก่อนสมัยก่อนถ้าพ่อบ่มาก็บ่กินจั่งซี้ หางเทื่อพ่อเลิกงานมาเมื่อยๆหมู่เอิ้นไปกินเหล้าก็สิไปนั่งกินเหล้านำเพิ่นจั่งซี้นะ อีแม่ก็ให้ลูกกินก่อน เลาก็ท่ากินกับพ่อ เพราะว่ากับข้าวมีน้อย ย้านลูกบ่อิ่มมาเว้าจั่งซี้ในพาข้าวข้อยลูกแค้นไปพี่น้อง <laughs> ความรู้สึกมันเจ็บมันแค้นอยู่ในใจแบบ น้ำตาไหลกินข้าวไปนำไห้ไปนำแบบว่าอีโตนพ่อกับแม่ <laughs> แม่ข้อยดึงน้ำแม่ข้อยดึงดราม่าดีดี คือเพิ่นสอนเราไปในตัวล่ะ ว่าเราบ่รวยคือเพิ่น ให้รู้จักเฮ็ดงานให้รู้จักอดทนจั่งซี้นะมีก็มีเท่าใดกินส่ำนั้น แต่แม่เนี่ยบ่มี พ่อบ่มีก็ยังท่ากินข้าวปั้นเดียวกินนำกันสองคนประมาณนี้นะ แต่ว่าลูกลูกลูกบ่มีกินบ่ได้ซี้นะ ลูกก็บ่ได้ใช่ว่าสิกินหลายหรอก <laughs> มันบ่มีแนวกิน เชื่อบ่ ลูกห้าหกคนนั่งไห้หมดทุกคนอยู่ในพาข้าว <laughs> แม่ข้อยดึงดราม่ามาลูกนั่งก้มหน้ากินข้าวบ่ได้ เอื้อยข้อยก็สะอึกจั่งซี้ข้อยก็สะอึกอ้ายข้อยก็สะอึกมันมันมันแบบรู้รู้ความรู้สึกแบบ ป๊าดพ่อแม่กูคือจนคักแท้จั่งซี้นะ แล้วเราก็เพิ่งว่ากูเพิ่งรู้ว่าแม่กูนี่ ท่ากินข้าวกับพ่อกูเพราะว่ากับข้าวมันน้อยให้ลูกกินแล้วไปโรงเรียนก่อนจั่งซี้นะความรู้สึกของเรา พ่อลูกต้องมาก่อนเดะผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะ ห่าลางเทื่อบ่ได้กินข้าวก็ตั๋วว่าลูกว่ากินไปโลดกินก่อนซี้นะ เด็กน้อยมันสิรู้หยังน้อผู้ผู้ใหญ่เพิ่นหาให้กินก็กินโลดแหล้ว อือฮึ คลิปนี้เขาเว้าดูแท้พี่น้อง เจอเขาไปโบกเดียวเขาเว้าดูแท้ อืม หอมดองจ้ะ อันนี้บนกระเทียมด้วยจ้ะหอมโทน onion ไม่ใช่ garlic นะจ๊ะ ผู้เฒ่าพ่อแม่ตะกี้เพิ่นสอนให้ลูกเพิ่นมีใจเนาะพี่น้องมีความใจมีอดทนให้รู้จักมานะรู้จักแบบ ยามบ่มีก็บ่ต้องกินจังซี่นะ แต่มันก็ลำบากดีน่ะ พูดถึงครอบครัวข่อยนะ ของผู้อื่นเพิ่นก็สิสบายอยู่เพิ่นถ้าเพิ่นมีเงินนะ บางทีความจนก็สอนให้เราอดทนพี่น้อง สอนให้เราอยากสอนให้เราอยากได้อยากดีสอนให้เรารู้จัก เก็บออมรอมริบ ความจนคือบทพิสูจน์ของชีวิตจ้ะ แต่ไทยเขาที่เกิดผู้ใดเกิดมาบ่มีบ่รู้จักจนเลยเพิ่นก็เป็นดวงของเพิ่นเนาะโชคดีของเพิ่นเพิ่นเกิดมาในฐานะที่ครอบครัวดี ครอบครัวรวยหรือว่าคนชั้นกลาง แต่สำหรับตัวข่อยกับพี่น้องข่อย กับเอื้อยกับอ้าย จะฮู้จักรสชาติขนมกับวันเด็กพุ่นล่ะจ้ะ <laughs> เพราะว่าบ่เคยได้เงินไปโรงเรียนอ่ารสชาติขนมหน้าโรงเรียนบ่เคยได้เงินไปโรงเรียนจักเทื่อ ตั้งแต่มึงปหนึ่งถึงปหก ได้กินขนมกับ วันเด็กจ้ะ จะจับจับสลากปีใหม่ยังเอาบักทันเอาในบักขามไปใส่อยู่ <laughs> บ่มีเงิน บ่มีเงินซื้อขนมใส่ ใส่กล่องจับสลาก ห้างเทื่อก็ขาดเลยจากปีนั้นบ่กล้าไปบ่มีเงิน ขาดโรงเรียนเลย ถ้าเราเป็นเด็กน้อยเราอยากได้ของขวัญเนาะ แลกของขวัญกัน ปีใหม่ คุณครูก็ให้งบประมาณมัน บ่ต่ำกว่าหนึ่งบาทสมัยกินเงินบาทหนึ่งมันมีค่าเนาะ เราก็บ่มีเงินจักบาท สลึงก็บ่ได้ ขวดในบักขามกับ ลางปีก็ขวดในบักขามลางลางปีก็ได้ในอ่าบักทันสุก หมู่เขาได้ของเราเขาให้ว่าซั่น เราก็ถูกครูด่าหักคะแนน เราก็ถูกครูด่าไปก็ธรรมดา สิเฮ็ดจั่งใดบ่มีเงินเนาะครูเพิ่นก็จับเขาเข้าใจอยู่ว่าเราบ่มีเงินเขียนน่ะ <laughs> เขาเอาเม็ดมะขามมาคุณครูว่าเฮา เฮาก็ต้องยกมือขึ้นแล้วเนาะกล่องของขวัญเราเนาะ หมู่ก็จำได้อยู่ ห่างเดือกบักทัน <laughs> คุณครูก็ทำโทษให้ทำความสะอาดห้องหมู่มันก็ให้เนาะมันได้บักทันได้บักขามไอ้ในขวดบักขาม มันด่าข่อยว่าซั่น <laughs> ด่าก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่มีเงินแต่ว่าอยากเราอยากได้ของขวัญไงเออห่าลางปีก็อายไปอยู่พี่น้อง ปีใดอายไปจั่งซี้เราก็ขาดโรงเรียนเลย เวลาปีใดที่คุณครูบอกว่าจะแลกของขวัญกัน แต่เราเป็นเด็กเนาะ อายแหน่บ่อายแหน่ใส่ใส่ความหน้ามึน <laughs> อยากได้ขนมหมู่ ดีปานใดเอาบักทันให้เฮ็ดเกลือพริกเกลือใส่ให้พร้อม <laughs> กับในบักขามกูอะ <laughs> อืมเดี๋ยวก่อนนะพี่น้อง อืม สดชื่น <laughs> มึงยืนงอยโพน พอถ้าถ้าจบเนี่ยสัน ไปแล้วนะคะทุกคน ฝอยไลน์แล้ว ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe กับพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า love you all bye.